จะได้ถือไว้โอเค เอาเลยปะคะ
สวัสดีครับทุกคน
ได้ปะ โอเค ได้ไหมคะ ได้โอเคไป
สวัสดีครับวินครับ
ค่ะ
วินเองครับได้ยินไหม
ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ครับ
พูดดังไหมคะ เอาเลยไหมคะ อ่ะค่ะ อ่ะพี่วินความรู้สึกค่ะเป็นไงบ้างคะมาออกงานเดี่ยวครั้งแรกเลย
โอ้ตื่นเต้นมากครับ ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้เจอ เรียกว่าแฟนๆ หลายๆท่านนะครับผม แล้วก็เป็นอีเวนต์เดี่ยวครั้งแรกเลยครับ
จริงๆเตรียมตัวนานขนาดไหนคะกับอีเวนต์คนเดียวที่ออกมา
ก็จริงๆก็ร้องเพลงมาในรถตลอดทางเลยครับ <laughs> ตอนนี้ กังวลเรื่องร้องเพลงมากตอนแรกครับผม
หลายๆคนชมเนาะว่าแบบพัฒนาการร้องเพลงดี
โอ้ยขอบคุณมากครับ
จริงๆเรียนเพิ่มหรือว่า
ขอบคุณมากครับ คือจริงๆผมอะเป็นคนที่แบบ อายมากเวลาจะร้องเพลง คือเมื่อก่อนแบบไม่กล้าร้องเพลงเลยเพราะแบบคิดว่าตัวเองแบบร้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบแฟนๆก็แบบค่อยๆชมมาก็อ่ะเราก็เริ่มมีกำลังใจแล้ว เราก็เรียนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างตอนนี้
แล้วมีวิธีคิดยังไงคะเพื่อหายหายตื่นเต้นอะ
อะไรนะฮะ
มีวิธีคิดยังไงหายตื่นเต้นของคุณ
อ๋อ ก็มีไปเข้าห้องน้ำก่อนขึ้นเวทีมารอบหนึ่งครับผม ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกัน ไม่จริง
อย่างนี้ติดใจติดใจร้องเพลงเลยนะคะ
<laughs> ก็สนุกครับสนุกครับตอนนี้ก็สนุกแต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะครับผม
เรียนนี่คือเราเรียนจริงจังเพื่อที่จะเอาไว้ออกงานหรือว่าเอาไว้
ใช่ครับคือถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็จะหาเวลาเรียนร้องเพลงเหมือนกันครับ
แต่ว่าหลังจากนี้แฟนๆอาจจะได้เออได้เห็นผลงาน
เห็นงานเดี่ยวเยอะขึ้น
เกี่ยวกับเพลงของเรามากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผมต้องรอติดตามครับรอติดตาม
อย่างตอนนี้งานงานเดี่ยวกับงานคู่อันไหนเข้ามาเยอะกว่ากัน
อะไรนะฮะ
งานเดี่ยวกับงานคู่เดี๋ยวนี้อะไรงานเยอะอันไหนเยอะกว่ากันคะ
เออจริงๆก็ น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันคือคือทางพี่ผู้จัดการก็เป็นคนจัดตารางงานให้ผมเลยผมก็ไม่รู้ว่า ตอนหน้าจะทำอะไรแค่รู้ว่าพรุ่งเนี้ยต้องทำอะไรก่อนตอนนี้ครับผม
แต่ก็คือพร้อมหมดเนาะ
ใช่ครับก็พร้อมหมดครับ
ค่ะอย่างตอนนี้ฮอตสุดๆเลยเนาะมีเตรียมตัวจะมีโปรเจกต์อ่าคอนเสิร์ต
ใช่ครับจะมีคอนเสิร์ตครับ
meeting นะคะ meeting เป็นไงบ้างคะโปรเจกต์นี้
ก็ตื่นเต้นมากๆครับก็จะเป็นคอนเสิร์ตเพราะเราคู่กันเนาะครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเอ่อ ละครเวทีหน่อยๆที่แบบเราเล่นเล่นแบบว่ากลางเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นครับ
ซ้อมกันไปถึงไหนแล้วคะ
เอ่อตอนนี้ก็เริ่มซ้อมเริ่มเลือกเพลงกันเริ่มดูเพลงว่าเพลงไหนเข้ากับเราอะไรอย่างงี้ครับผม
คือมันเป็นการแสดงด้วยอย่างนี้มันจะมีฉากจิ้นฉากฟินให้แฟนๆได้เห็นกันแบบต่อหน้าอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ต้องรอดูจริงๆครับผม <laughs>
สามารถคาดหวังได้ไหมเลยว่ามันจะแบบว่าเออยิ่งกว่าในทีวีไหมอะไรอย่างงี้
จริงๆก็รับรองว่าคือในทีวีเราก็เห็นแค่ในจอใช่ไหมอันนี้เห็นเป็นตัวเป็นๆครับคิดดูว่ามันจะมากกว่าขนาดไหนครับผม
พูดแบบนี้แฟนๆแบบว่ากดดันไหมคะ
ตัวผมอะกดดันนะกดดันตัวเองตลอดเพราะแบบมันมันตื่นเต้นอะด้วยความที่เราใหม่ด้วยอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะเต็มที่กับทุกงานอยู่แล้วครับผม
มันเป็นครั้งแรกไหมคะที่ที่เรามีโปรเจกต์แบบนี้
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นแบบไลฟ์เนาะครับผมอันนี้ก็จะเป็นที่จะเจอแฟนๆจริงๆครับผม
อย่างอย่างตอนตอนนี้เราต้องซ้อมอะไรเป็นพิเศษสำหรับโปรเจกต์
เอ่อซ้อมร้องเพลงเนี่ยแหละครับกับซ้อมเต้นครับผม
หลังจากบอกแฟนๆไว้แล้ว feedback เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
บอกแฟนๆไปแล้วว่าเออจะมีอย่างเงี้ย feedback เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราใกล้ขายบัตรแล้วอะไร
ใช่อ๋อโอ้อ๋อก็ก็ดีครับดีครับทุกคนก็ให้ความสนใจครับผม
แล้วในส่วนเซอร์ไพรส์ล่ะคะเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เด็กๆไหม
โอ้โฮถ้าบอกก็จะไม่เซอร์ไพรส์สิครับเพราะฉะนั้นต้องเก็บไว้ก่อน <chuckles>
เออมีแขกรับเชิญค่ะ
มีแขกรับเชิญพิเศษ มากกว่าในที่เราเห็น ไหมคะในซีรีส์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆอันนี้มันจะเป็นคอนเสิร์ตแบบซีรีส์ของเพราะเราคู่กันเลยครับก็อาจจะต้องรอดูอาจจะมีก็ได้ครับผม
น้องวินกับพี่ถามเรื่องเรียนที่จบตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะได้กลับเรียนจบใช่ไหม
ใช่ครับเรียนจบแล้วครับก็เอ่อช่วงที่ผมงานเข้ามาเยอะก็คือช่วงที่ผมเรียนจบพอดีก็โชคดีเหมือนกันครับ
เหมือนเป็นปีที่ดีปีนึงเลยเนาะ
ใช่ครับ
รับปริญญาปีนี้
อะไรนะครับ
รับปริญญาปีนี้ไหมคะรับ
เตรียมตัวรับปริญญา
อะไรนะครับ
ปริญญาปีนี้ไหมคะ
รับปริญญา วันไหน
รับปริญญา
โอ้ไม่ทราบเลยครับผมรออยู่เหมือนกันครับ
อันนี้เราเป็นจบคณะอะไรยังไง
เอ่อจบคณะเศรษฐศาสตร์ครับอินเตอร์ครับผมธรรมศาสตร์
ทำถึงโปรเจกต์เอ่อแฟนซีโอเทียบ้าง
Fantopia ใช่ไหมครับ
เป็นยังไงบ้าง
Fantopia นี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่า Fantopia นี่จัดที่ Impact เลยก็ ปกติเราเคยแบบแต่ไปดูคอนเสิร์ตเขาเนาะวันนี้เราจะต้องมาแบบขึ้นโชว์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่ามันแบบ Impact ก็ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้ mood กับจริงๆของเราคนละ mood กัน
ใช่คนละ mood เลยครับก็เพราะว่าคอนเสิร์ตเพราะเราคู่กันเนี่ยมันก็จะอิงกับในเรื่องหน่อยเนื้อหามันจะเกี่ยวกับในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับส่วน Fantopia ก็จะเป็นแนวแบบคอนเสิร์ตอะไร
อันนี้ว่า อันนู้นเป็นคอนเสิร์ตเป็นรูปแบบเลย
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
แล้วอย่างโปรเจกต์นี้ล่ะคะต้องพร้อมขนาดไหนคะ ต้องเตรียมพร้อมขนาดไหน
Fantopia ใช่ไหมครับก็โอ้โฮต้องพร้อมจริงๆต้องพร้อมทุก
ใช่
project อยู่แล้วครับคือ ยิ่งผมขึ้นเวทีแล้วผมจะตื่นเต้นทุกรอบเลยครับก็ต้องเตรียมตัวให้แบบเรามั่นใจว่าเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่ตื่นเต้นครับผม
โอเคค่ะ เป็นไงคะทุกคน โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆนะครับ ถอด face shield ไหมฮะได้ไหมฮะ
ได้ค่ะคือคนเดียวไม่เป็นไร กล้องนี้หน่อย เพราะว่าค่ะค่ะ สวยค่ะหล่อมาก
โอ้ย พี่วินได้เลี้ยงขนมพี่วิวยังคะ
อะไรนะฮะ
ได้เลี้ยงขนมพี่วิวยัง
ยังเลยครับ
พี่วินขอกล้องนี้ ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามนะคะพี่วินหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ หลับตาว่ะ ขอหัวใจแป๊บนึงค่ะ ขอโทษค่ะ พี่วินขอหัวใจ
<laughs> ขอบคุณนะครั
ขอหัวใจ
บ ขอบคุณนะครับ
พี่วินหลับตาครับ ค่ะ
ตาย
พี่เล็กเผื่อรูปนึงได้ไหม
ยังเขาถ่ายรูปอยู่ค่ะ
อ่ะโอเค เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอกล้องด้าน กล้องหลังค่ะกล้องหลังค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ขอกล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้ ขอกล้องพี่ก่อนนะลูกหนึ่งสองสาม ได้แล้วจ้ะ ขอกล้องนี้ นี่นี่กล้องนี้นะ กล้องกล้องแดงหน่อยค่ะ
กล้องแดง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  กล้องแดงค่ะกล้องแดงค่ะ
เรียกสิ เป็นกล้องนี้นะ ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องบนด้วยค่ะ
จะตายแล้ว
เดี๋ยวขอกล้องนี้ก่อนนะคะกล้องนี้ก่อนนะคะ โอเคกล้องนะขออนุญาตสองท่านนะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะเดี๋ยวขอสักครู่นะคะ ได้ค่ะ
เขียนออกนะ
โอเค
หลับตาไปเลย จับหัว
จ้าขอขอวางมือหน่อยได้ป่ะ
น้องตัวสูงเราต้องอยู่ข้างหน้านิดนึง บินตัวนิดนึง บินเล็กๆอะไรกับมานิดนึงได้นะโอเค
ยิ้มเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวนะ นิดนึงนะครับ มาถึงนี้นึงบังเลขเก้าพอดีเลยโอเคได้แล้วหนึ่ง สองสามครับ อีกทีนะครับ
เดี๋ยวย้ำกันอีกนิดนึงนะครับ ขอความร่วมมือ
อย่าว่าเลย งานนู้นยังไม่ได้เลย
นักข่าวสื่อมวลชน
สองปีแล้วมึง
เพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เพื่อความห่างไกลดราม่านะครับ ขอรบกวนสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะ
กล้องนี้นะอ่ะกล้องแดงค่ะ
ให้ให้คนที่เอ่อ
กล้องนี้นะกล้องนี้
หน้ากากหล่อๆคนเดียว
ยัง
นะฮะ
ค่ะจากกล้องแดงค่ะ
กล้องนี้นะกล้องนี้นะคะ
นิดนึง นะฮะ
ได้ไหมเนี่ย
แล้วเราจะรอดดราม่านี้ไปพร้อมกันนะครับ
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอต้องกล้องกลางนะคะ
ขอ
ขออนุญาตนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ขอกล้องนี้อีกทีนะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะคะ
หลับตาไปอีก
ไม่บังจ้าเดี๋ยวบังเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวขอยิ้มแย้มได้เลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
ไอ้ข้ามันของแก๊ปของแก๊ปไอ้เจ้าของร้านเนี่ย น่ารักเลย
หนึ่งสองสาม
พี่ครับ
พี่วินตรงกลางหน่อยค่ะ
พี่ครับขอกล้องนี้เลยค่ะพี่วิน น้องวิน
ครับ น้องวินครับน้องวิน ขอกล้องนี้นะ น้องวิน
วินต่อกล้องนี้นะวิน น้องวิน วินครับกล้องพี่ครับนี่นะหนึ่งสองสามครับ
วินต่อกล้องนี้นะวินกล้องนี้นะ
ขอบคุณค่ะ พี่วินไล่ไปเรื่อยๆค่ะ โอเค พี่จ๋าค้างไว้ลูกค้างไว้ลูก
โอ้ย
ได้ละวินกล้องนี้อีกทีนะ
น้องวินครับ น้องวินครับน้องวิน
วินขอกล้องนี้อีกทีนะวิน
โอเคพัน
วินกล้องนี้
น้องวิน
กล้องนี้นะ
น้องวินครับขอบคุณครับ
วินกล้องนี้ต่อนะวินวินจ๋า
ชีวิตกูเนี่ย
วินครับวิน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 กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้หน่อยโอเคหนึ่งสองสาม
ได้แล้วพอ
สุดยอด ขอบคุณนะจ้า คุณสวยด้วยอ่ะ
ไปรวมค่ะ เรียบร้อยกันไหมคะ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
ครับผม